สวัสดีครับมาพบกับรายการพระเครื่องโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับ เหมือนเดิมครับรายการนี้ก็จะนะครับไปยืม พระของผู้ใหญ่ใจดีที่แท้ดูง่ายหรือมวลสารชัดเจนหรือส่องแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์กับวงการพระเครื่องเอามาให้ท่านได้รับชมรับฟังแล้วก็ คลิปต่างๆนั้นจะเห็นด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังบนล่างอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นนะครับ รายการนี้ก็จะดีกว่ารายการอื่นตรงที่ว่านะครับไม่ได้เห็นแค่ด้านหน้าด้านหลังอย่างเดียวยังเห็นมุมสามสิบองศาสี่สิบห้าองศาด้านบนด้านล่างให้ท่านเนี่ยได้เห็นว่าจริงๆแล้วพระสมเด็จวัดระฆังนั้นมันสวยงามนะครับทรงคุณค่าแค่ไหน วันนี้นะครับเรานำพระหัก มาเข้ารายการให้ท่านดูนะครับจะมีการหักเลยครับหักเลยตั้งแต่ ฐานตรงกลางด้านล่างนะครับวิ่งมาถึงด้านนี้ถามว่าทำไมหักครับดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็รอยมันต่อกันครับแสดงว่ามันหักมันไม่ได้แตกลานนะมันหักเลยครับ เนี่ยรอยมันต่อกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการซ่อมครับการซ่อมองค์นี้ก็จะใช้ไข่ขาวนะครับมา อ่าเป็นกาวผสานเนื้อแล้วก็มันจะอยู่ประมาณสักสามปีขึ้นไปนะครับมันก็จะแกร่งเหมือน เป็นปกติก็คือเชื่อมเนื้อวัดระฆังเหมือนปกติเลยโดยใช้ไข่ขาวเอาองค์นี้เป็นองค์พระที่หัก แต่มีความสมบูรณ์ในแง่ในแง่ของมวลสารมากๆเลยสำหรับใครที่เป็นสายแบบอุ้ยผมชอบมวลสารเยอะๆผมอยากเห็นมวลสารว่ามีอะไรอย่างไรบ้างเนี่ยองค์นี้เนี่ยจะเป็นองค์ที่ตอบโจทย์ได้อีกหนึ่งองค์ วันนี้นะครับองค์ที่เรานะครับมาทำคลิปให้ท่านดูเนี่ย เราเรียกว่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เกศจะหลดซุ้มนะครับคำว่าจะหลดก็คือพระเกศเนี่ยไปแค่ถึงซุ้มแล้วก็ไม่เลยออกเราเรียกว่าเกศจะหลดซุ้ม อ่าสังเกตนะครับถ้าเราซูมเข้าไปในเนื้อหาเนี่ย เราจะเห็นว่าจะไม่มีเนื้อพระเกศนะครับ เลยออกมาจากซุ้ม เห็นไหมจะไม่มีเนื้อพระเกศเนี่ยเลยออกมาจากซุ้มพระเกศเนี่ยจะหลดแค่ซุ้มแล้วก็ หายไปอันนี้เราเรียกว่าเกศจรดซุ้มซึ่ง มวลสารเนื้อหาองค์นี้ก็จัดจ้านไม่แพ้องค์ใดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งครับเป็นพระหักแต่ว่าเป็นองค์ที่พระแท้ดูง่ายแท้ตาเปล่าแท้สามโลกเหมือนที่ คุยกันไว้ทีนี้ ก่อนที่เราจะไปดูมวลสารต่างๆเรามาดูมิติของตัวองค์พระกันก่อนนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่ใช้มาแบบสมบุกสมบันเลยครับ เรียกว่าเปิดหน้ากันเลยดีกว่านะครับมีการสึกก่อนหลุดล่อน ของผิวพระ นะครับเลยทำให้เห็นเลยมวลสารด้านใน แต่ก็ยังอะไรครับยังเป็นทรงสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มอยู่เริ่มจากเหมือนเดิม กรอบกระจกไม่เห็นครับเพราะว่าพระใช้ใช้จนสึกเลยครับ เรียกว่าใช้ไม่รู้เลยว่าต่อมาเนี่ยมันจะมีราคาเท่าไหร่นะครับเจ้าของนี่ใช้จนสึกเลยด้วยความที่คนสมัยก่อนเขาไม่นิยมซื้อขายพระเครื่องกันนะครับเขาจะนิยมในการแลกกัน นะเธอมีพระอะไรฉันมีพระอะไรเธอมีอะไรมาแลกกันนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับอันนี้ก็เป็นองค์ที่ไม่มีเส้น นะครับไม่มีเส้นกรอบกระจกให้เห็น นะครับมันลางเลือนไปหมดแล้ว แต่จะเห็นได้ว่าการหลุดล่อนของมวลสารนั้นมิติก็จะไม่เท่ากันนะครับอันนี้ สูงอันนี้ต่ำ เพราะนี้หลุดล่อนไปเยอะ แล้วก็การหลุดล่อนนั้นหลังจากหลุดล่อนแล้วก็ยังมีการใช้อย่างต่อเนื่อง แต่จุดไหนที่สัมผัสเหงื่อเยอะๆเนี่ยก็จะสีขาว ค้ำ ส่วนอันไหนที่ไม่ค่อยโดนเหงื่อโดนใครหรือไม่โดนจุดสัมผัสอย่างเช่นในร่องแขนเนี่ยก็จะมีความขาวอยู่เห็นไหมครับข้างนอกเนี่ยจะเหลืองและข้างในเนี่ยยังขาวอยู่เพราะว่านะครับเหงื่อมันอาจจะไปไม่ถึงหรือมันจับไม่โดนก็ไม่รู้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้เรามาดูต่อนะมิติด้านนอกก็ยังสูงสุด รองลงมาก็คืออะไรครับในด้านในตัวองค์พระเนี่ยจะต้องลึกกว่าอันนี้สูงสุดนี้ลึกกว่าแล้วก็ในวงแขนนั้นลึก ที่สุดโดยวงแขนด้านขวาจะลึก น้อยกว่าวงแขนด้านซ้ายวงแขนด้านซ้ายเนี่ยจะลึกที่สุดนะครับอันนี้ก็มีการหลุดร่อนมีการยุบตัวเกิดขึ้นถ้าเรามองมิติพระนะครับ นี่นะครับจะเห็นเลยครับว่าตรงนี้เนี่ยลึกเป็นแอ่งเลยครับ ลึกเป็นแอ่งเลยเรียกว่าผิวตรงนี้หายไปเลย นะครับหายกันทั้งองค์พระเลยทำให้อะไรครับเส้นซุ้มเรือนแก้วเนี่ยเล็กแล้วก็บาง นะครับเล็กแล้วก็บางเพราะว่าเนื้อของพระเนี่ยหายไปทำให้ตรงนี้ลึกดูลึกกว่า นะครับถามว่ารู้ได้อย่างไรว่ามันหลุดล่อนหายไปเพราะว่าเราจำได้ไหมครับอาจารย์สอนไว้หลายครั้งแล้วว่า นะครับระหว่างฐานสิงห์กับฐานบนสุดนั้นจะต้องเป็นระนาบเดียวกับตัวพื้นองค์พระ แต่ปรากฏว่าฐานตรงนี้นั้นมันสูงกว่าเนื้อองค์พระแสดงว่าเนื้อองค์พระตรงนี้ หลุดล่อนหายไปตรงนี้ก็หลุดล่อนหายไปเช่นเดียวกันมันทำให้เลยครับเนื้อตรงนี้สูงเด่นขึ้นมาอ่านี่นะครับเป็นเทคนิคการดูนะเห็นไหม ตะแคงข้างนี่เห็นเลยครับว่าตรงนี้ยุบลงไปเป็นหลุมเลย นะครับตรงนี้ก็ยุบลงไป จะไม่เหมือนกับองค์ก่อนหน้านี้ที่ยังพอเห็นเขาลางบ้าง เห็นไหมครับว่าตรงนี้กลายเป็นเนินสูงขึ้นมา แสดงว่าใต้ นะครับฐานสูงสุดกับเหนือฐานสิงห์เนี่ยเส้นนี้นะครับไม่ได้หลุดล่อนไปด้วยเลยทำเห็นในมิติที่ต่างระดับออกไป ต่อมาครับพระพัก เป็นรูปผลมะตูม พระเกศนะครับสูงจะหลดหน้าผากแล้วก็ค่อยๆลาดลง รู้สึกว่าหน้าของพระพักนั้นนะครับก็ มีการอะไรครับหลุดล่อนหายไปด้วย นะครับหลุดล่อนหายไปด้วย เห็นไหมครับว่าพระเกศเนี่ยยัง แหลมเปี้ยวอยู่ ตรงเนี้ยนะครับหลังจากพระเกศลงไปเนี่ยตรงเนี้ยบริเวณนี้ก็หลุดล่อนหายไปเพราะปกติมันจะต้องนูนกว่า คล้ายๆว่าพระพักเนี่ยต้องสูงกว่าพระเกศแต่เนี้ย พระเกศเนี่ยนะครับสูงเกือบเท่าพระพักเลยนะครับดูจากมุมนี้เห็นไหม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็หลุดล่อนหายไปแต่พระเกศเนี่ยยังไม่ได้หลุดล่อนนะครับยังอยู่ก็ยังเป็นเส้นที่ตรงคมแล้วก็ไปจรดกับเส้นซุ้ม หลังจากนั้นก็จะมีเนื้อคอเล็กน้อยเชื่อมกับพระอุระหรือพระหน้าอกนะครับ นะดูด้านข้างเนี่ยเป็นผลมะตูม สวยงามนะครับเป็นผลมะตูมสวยงาม แต่เนี่ยนะครับเนื้อมันมีการหลุดล่อนออกไป ต่อมานะครับก็มาดูหน้าอก หน้าอกก็จะเป็นอกสิงห์เหมือนเดิม เป็นอกสิงห์เหมือนเดิมแล้วก็ นะครับหัวไหล่ด้านซ้ายก็จะมีเนื้อที่หายไปเหมือนปั๊มไม่ติด และนะครับตรงนี้จะต้องนูนเด่นแต่ทีนี้เนื่องจากเนื้อหามันหลุดล่อนไปกลายเป็นเอวคอดเลยนะครับ ถ้าดูด้านข้างเนี่ยเนื้อจริงๆมันต้องนูนขึ้นกว่านี้นี่ก็ยังนูนอยู่นะแต่นูนไม่มากมันหายไปเยอะเห็นไหมครับทั้งพระพักตร์ ทั้งพระอุระนะครับหายไปเลย ปกติแล้วถ้าเราวางอย่างเงี้ยเราจะต้องเห็นอะไรครับ เห็น พระพักตร์แล้วก็พระอุระหน้าอกนั้นนูนขึ้นมาเลยแต่เนี้ยไม่นูนขึ้น นะครับหายไปเนื้อหายไปแล้วก็ทำให้นะครับ วงแขนนั้นดูลีบเล็กลงนะไม่สมมาตรไม่สมส่วนเหมือนก่อนปกติเนี้ยวงแขนตรงนี้มันจะต้องมีตรงข้อศอกเนี่ยหักอยู่ตรงนี้ ปรากฏข้อศอกเนี่ยที่หักเนี่ยหายไปตรงนี้ก็หายไป นะครับมีการหลุดร่นออกแต่รูร่องแขนตรงนี้ยัง ลึกอยู่ทั้งสองข้างแต่เนี้ยจะลึกน้อยกว่าด้านนี้ด้านนี้จะลึกกว่าเห็นไหมครับเนี่ยด้านนี้ลึกที่สุด นะแล้วก็สังคตินะครับมีติดอยู่นิดเดียวครับ แทบจะไม่เห็นเลยสังคติ นะสังคติเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะครับรู้อยู่เดียวว่าเออเนื้อเนี่ยมันสูงระดับเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันก็จะอะไรครับ slope แล้วก็เป็นแอ่ง เป็นแอ่งอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นแอ่ง แล้วก็มีเส้นเชื่อมเป็นสังคติอ่าจีวรนะไม่สังคติขอโทษจีวรเนี่ยเชื่อมตรงนี้ นะ เสร็จแล้วนะครับ องค์นี้ก็จะมีอะไรครับหัวเข่าเป็นปางขัดสมาธิ เป็นปางขัดสมาธิแต่เนื่องจากหัวเข่าเนี่ยมีการหลุดล่อนไปเราก็เลยไม่ได้เห็นมิติเท่าที่ควรจะเป็น และนะครับเหมือนเดิมครับเนื้อ ระหว่างฐานบนสุดกับตัวองค์พระจะมีเนื้อนูนขึ้นมาแล้วก็ลาดลงอันนี้ก็ยังลาดลงอยู่นะครับ ยังเห็นถึงความลาดลงของตัวองค์พระอยู่ นี่เห็นไหมครับยังมีเนื้อที่นูนขึ้นมาแล้วก็ ยังเห็นถึงการลาดลงของตัวองค์พระอยู่นี่เนื้อนูนขึ้นมา แล้วก็ลาดบนนะครับจากขวาไปซ้ายลงมาอย่างนี้ ก็ยังเห็นอยู่ เสร็จแล้วนะครับตามที่อาจารย์สอนนะครับตามตำราตรียัมพวายเนี่ยเนื้อตรงนี้จะต้องเสมอเท่ากัน ปรากฏว่าเนื้อตรงนี้นั้น นะครับปรากฏว่าเนื้อตรงนี้ นะครับมันดันมีมิติที่สูงขึ้นมากว่าพื้นองค์พระนิดหนึ่งเห็นไหมครับ แสดงว่าเนื้อตรงนี้นะครับของตัวองค์พระนะหลุดล่อนหายไปทำให้ตรงนี้ขึ้นมาเป็นสันเล็กๆนะครับขึ้นมาเป็นสันเล็กๆเห็นอย่างได้ชัดเจนเลย นะทีนี้มาดูต่ออันนี้เป็นยุคปลายละเป็นยุคปลายละเป็นยุคช่างสิบหมู่เพราะฉะนั้น มุมของฐานหมอน จะต้องจิกเข้าหามุมแล้วก็การแกะ เส้นผ่าหวายจะต้องหลบมุมเห็นไหมครับมีการแกะที่หลบมุม นี่ครับมีการแกะหลบมุม มีการแกะหลบมุม ตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็เข้าปกตินะครับเข้าปกติแต่เนี้ยเลือนมากเลยเห็นไหมแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับไม่เห็น ส่วนด้านข้างติ่งเชื่อมนี่ไม่ต้องไปมองครับพระสึกขนาดนี้ นะครับไม่เห็นแน่นอน แล้วก็การสึกนั้นตรงนี้จะสึกเยอะมากนะครับทำให้ความคม ของฐานสิงห์นั้นหายไปถ้าดูเห็นไหมครับ ความคมของฐานสิงห์นี่หายไปเลยครับไม่มีให้เห็นเลยครับปกติจะต้องนูนขึ้นมา หัวสำเภาเนี่ยยังพอมีเห็นลางๆอยู่ว่าเออยังมีหัวสำเภาอยู่นะนี่หัวสำเภา ตรงนี้ก็หัวสำเภาแต่ไอการอะไรครับ ขาฐานสิงห์เนี่ยครับขาฐานสิงห์ตรงนี้หายไป นะครับมีการหลุดล่อนลอกออกไปแต่การหลุดล่อนลอกออกไปตรงนี้มันทำให้เห็นนะครับมวลสารด้านในที่หลายคนเนี่ยมีความอยากเห็นมากๆหลายจุดด้วยกัน นะครับอ่ะมาดูต่อด้านหลัง ด้านหลังองค์นี้นะครับ ก็จะมี การหลุดล่อนของมวลสารเยอะนะครับดูแล้วองค์นี้เนี่ยก็น้องๆก้นครกนะครับเดี๋ยวอาจารย์พยายามจะหามุม สะท้อนให้เห็นเงาว่า มิติของพระองค์นี้เนี่ยเป็นอย่างไร นะแต่ถ้าดูตามนี้ก็จะเห็นว่ามิติพระนั้น นะจะมีรูพุนปลายเข็ม กระจายอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ กระจายอยู่เต็มไปหมดเลยมีรูพุนปลายเข็ม มีมวลสารที่หลุดล่อนไปเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นการสร้างพระสมเด็จนอกจากจะมีผงพุทธคุณมีหินเทานะครับ มีก้านธูปแล้วก็ยังมี ว่านมงคลต่างๆแล้วก็มีเกสรดอกไม้ด้วยเพราะฉะนั้นไอ้การหลุดล่อนเข้าไปที่ลึกระหว่างด้านหลังองค์พระเนี่ยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นการหดตัวด้วยแล้วก็เป็นการหลุดล่อนของผงเกสรนี่เอียงแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าเนื้อมันจะไม่เรียบมันจะค่อนข้างขรุขระหน่อย อ่ะต่อมามาดูด้านข้างกันนะครับด้านข้าง ปรากฏว่าด้านข้างนั้นก็ยังคงเหมือนเดิมครับด้านบนเนี่ยก็จะทู่ๆหน่อย ด้านบนเนี่ยก็เลื่อจับแล้วก็ทู่ๆหน่อยด้านล่างก็จะคม เพราะเป็นการกดจากบนลงล่างแล้วก็รอยปีแตกนั้นจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นการปีจากบนลงล่างเดี๋ยวอาจารย์ยักษ์จะซูมให้นะครับ เห็นไหมครับเป็นการปริแตกจากบนลงล่าง นี่ลายมันบอกเลยครับว่าข้างล่างเนี่ย นะครับโดนปริโดนดันลงมา โดนดันลงมาอ่ะ มาดูด้านขวาแล้วมาดูด้านซ้ายครับ นี่ครับ เป็นการตัดจาก หน้าไปหาหลังเห็นไหมครับจะมีการปริ ปริยู่ลงมายู่ลงมา เป็นรอยที่แน่นอนครับโดนกดลู่ลงมาเนื้อลู่ลงมา อ่ะทีนี้ด้านล่าง เดี๋ยวพยายามจะหาโฟกัสจุดโฟกัสให้เนี่ยเห็นไหมครับก็จะเป็นการ ลู่ลงมาแล้วก็อันไหนที่เป็นมวลสารนะครับเป็นเนื้อว่านก็จะหลุดล่อนเอาไว้เนี่ยนะครับอย่างเงี้ย นะครับรูตรงเนี้ย มันหลุดล่อนออก เนี่ยนะครับรูตรงนี้มันหลุดล่อนออกมันก็เลยทำให้เลยครับ เป็นร่องเป็นช่องของมวลสารที่หลุดล่อนไป นะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกว่านผงเกสร ที่ติดอยู่ในนี้พอการเวลาผ่านมาเป็นร้อยปีก็อะไรครับมีการสลายตัวไป นะครับเพราะว่ามันเป็นอินทรีย์สารเป็นอินทรีย์วัตถุ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นการกดจากหน้าไปหลัง แล้วก็มีการหลุดล่อนของ มวลสารอย่างเห็นได้ชัดเห็นไหมครับ อ่ะ เรามาดูต่อ ทีนี้ เรามาดูมวลสารที่ จัดจ้านขององค์นี้ก่อนกันละกันนะครับหนึ่ง องค์นี้ครับเห็นตรงนี้ไหมครับอันนี้เราเรียกว่าบ่อน้ำตาคำว่าบ่อน้ำตาก็คือเกิดจาก การหดตัวขององค์พระแต่มวลสารที่อยู่ในวัดระฆังนั้นไม่ได้หดตัวด้วยก็จะมีอะไรครับการ การครอบแบบหลวมๆของตัวมวลสารนี้ก็นะครับเป็น หินนะครับเป็นผงพุทธคุณเป็นหินแต่เนี้ยนะครับดูแล้วอาจารย์ส่องด้วยกล้องดูแล้วนะครับน่าจะเป็นผงพุทธคุณ ส่วนหินเทาอยู่นี่ครับ หินเทาวันนี้เนี่ยนะครับก็ อยู่กับซุ้มเลยแล้วก็รวมกันเป็นเนื้อเดียวกัน เห็นไหมครับรวมอยู่ในซุ้มเลยรวมเป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้เอาหินมาแล้วมาใส่แล้วมากดนะครับเกิดจากการเอาส่วนผสมทั้งหลายเนี่ยผสมเข้าไปในปูนเปลือกหอยแล้วก็กดบล็อกเดียวกันเพราะนั้นหินเทาก็จะอะไรครับ จะกลืนอยู่ในตัวซุ้ม เรือนแก้วเลย แล้วก็ ตรงนี้ก็เช่นกันครับมี มวลสารอยู่นะครับ นี่หินเทาอยู่นี่ครับอีกองค์อีกจุดหนึ่งครับหินเทา นี่ครับหินเทา ที่ว่าชี้จุดตายหากันนักหนาก่อนจ่ายตังเนี่ยว่ามีหินเทาอยู่ไหนองค์นี้มีครับมีหลายจุดด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อสันนิษฐานที่บอกว่าอาจารย์สมเด็จวัดระฆังเวลาหักแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนื้อหาก็จะเป็นแบบนี้ครับก็คือจะมีมวลสารอยู่ด้านในแบบนี้ทีนี้องค์นี้เนี่ยถ้าพูดถึงซุ้มกอนางพญาไม่ต้องพูดเลยครับมีตรึมเลย นะครับตรึมจนไม่รู้จะไปชี้ตัวไหนนี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ นะครับเต็มไปหมดเลยส่วนไอ้จุดดำๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นผงก้านธูป และบางอันก็จะเป็นรูด้านในนะครับเป็นรูด้านในก็คือมวลสารมันหลุดล่อนไปอย่างเช่นตรงนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูมวลสารที่หลุดล่อนไปตรงนี้ก็เป็น ซุ้มกอครับซุ้มกอก็จะสีเข้มหน่อยนางพญาจะสีอ่อน นะอันนี้ก็บ่อน้ำตา นะเนี่ยหินเทาแบบชัดเจนแจ่มแจ้ง นะครับอันนี้ว่าเรียกว่าองค์นี้แท้ตาเปล่าครับแต่ว่าอาจจะพิมพ์ไม่สวยเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นเนี่ย ความสวยสดงดงามนี่แบบ สุดๆเลยครับอ่ะมาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังพอซูมเข้าไปแล้วจะเห็นว่ามีการยุบ มีการย่นมีการย่อมีรอยแตกแล้วก็มีการหลุดล่อนของพวกผงเกสรว่านมงคลต่างๆนะครับแล้วก็เหลืองๆพวกนี้ก็จะเป็นคราบน้ำมันตังอิ้วแต่ว่าองค์นี้พระใช้เพราะนั้นก็จะมีคราบเหงื่อเป็นฟิล์ม เคลือบ องค์พระอยู่ด้วยนะครับคราบเหงื่อเป็น ฟิล์มเคลือบนี่เห็นไหมครับมองด้านข้างปุ๊บนี่ มิติขึ้นมาเลยนะครับว่าไม่เรียบจะมีการหลุดล่อน ของ มวลสารออกมาหลังไม่เรียบนะ แต่นี้อาจจะหลุดล่อนหนักหน่อย นี่ครับซุ้มกอครับ ซุ้มกออยู่ตรงนี้ นี่ก็ นะครับนางพญา อันนี้ก็ผงก้านธูปครับ อยากจะเห็นมวลสารอะไรองค์นี้ได้เห็นหมดเลยนะครับแต่ว่า ถ้าได้ส่องจริงๆแล้วจะทราบว่าองค์นี้นั้น มีตะไบทองอยู่ด้วยนะครับ มีตะไบทองอยู่ด้วยอยู่นี่ครับอยู่ตรงหินเทาเลย จะซูมให้เห็นครับนี่ครับ ขาวๆที่อยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นหินเทาเปิดซุ้มกอแล้วก็จุดขาวๆตรงนี้เป็นตะไบทอง นะครับเป็นตะไบทองด้วยเดี๋ยวไว้ให้อาจารย์ถอยมือถือใหม่เครื่องนึงก่อนนะครับ จะเอามวลสารที่มันชัดเจนกว่านี้มาถ่ายแล้วก็ให้ดู นะแต่แค่นี้ก็ เรียกว่ามวลสารจัดจ้านแล้วครับมิติสุดยอดเลยเป็นไงครับ องค์นี้ แต่อย่างที่บอกนะครับตรงนี้หลุดล่อนหลุดล่อน นะมันก็เลยทำให้ฐานนี้ค่อนข้างสูงแล้วก็ฐานสิงก็เนื้อหาหายไป นะเหลือแต่ฐานหมอน แล้วก็พระวัดระฆังที่เก่านะครับถ้าเรามองดีๆเนี่ย มันจะมีการ หดเป็นท้องช้างเล็กๆระหว่างตรงกลางเพราะว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมันจะมีการหดตัว นะครับมีการหด หดเป็นท้องช้างอยู่นิดหนึ่ง นะครับแล้วก็ ดูตามนี้ ซุ้มกอกระจายทั่วเลยครับผงพุทธคุณกระจายทั่วมีหินเทามี จุดจ่ายตังนะครับซุ้มกอนางพญาครบนะ เพราะฉะนั้นองค์นี้ก็ที่สุดเหมือนกันนะครับสำหรับ เนื้อหามวลสารวันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับสำหรับใครที่อยากทราบว่าหินเทามันเป็นยังไงจุดจ่ายตังเนี่ยหินเทามันอยู่ไหนนี่ครับหินเทา นะตรงนี้ก็มีหินเทาอยู่อันนี้ก็ผงพุทธคุณตัวนี้ก็ผงพุทธคุณส่วนซุ้มกรนางพญาก็จะกระจายอยู่รอบๆตัวองค์พระอย่างที่เราเห็นนะครับ นะไม่น่าหักเลยครับองค์นี้เสียใจมาก ไม่น่าหักเลยนะ ทีนี้เนี่ยอกก็จะไม่สูงมากเพราะว่าเนื้อตรงอกก็หลุดล่อนหายไปเหมือนกันเห็นไหมครับอกแบนเลย แบนเลย แต่ว่าซุ้มกรนางพญาเนี่ยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ นะวันนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วเดี๋ยวจะเอาพระมาให้ดูอีกนะครับเห็นไหมครับการยุบตัวอันนี้ยุบเยอะครับ ยุบเยอะมากถามว่าการแตกลานมีไหมองค์นี้ไม่มีครับมันแตกแล้วหลุดออกไปหมดแล้วครับ นะครับด้านหน้าพระนี่หลุดออกไปหมดแล้วก็เลยไม่มี ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับลาไปก่อนครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ